ท่านจะทำยังไงดี
อืม
ถ้าบางคนหลงตัวก็บอกว่านั่นสิผมก็ว่าก็ต้องแล้วแต่ประชาชนเขาแล้วกันนะแล้วก็รัฐธรรมนูญเนี่ยก็ควรจะเปิดกว้างไว้ถ้าได้จากคนเลือกตั้งก็ดีหรือไม่งั้นก็จะเป็นคนอื่นก็ดีถ้านายกหลุดไปอย่างนี้แล้วเรียบร้อยเลย
ครับ อันนี้กลยุทธ์การถามของสื่อใช่ไหม
อ๋อนี่เขาเรียกว่าถามนำแล้วก็ขุดให้ตกหลุม
อืม ครับ
พอตกหลุมงี้ปั๊บพรุ่งนี้ก็พาดหัวเลยสุรยุทธ์แนะ
เตรียมสืบทอดอำนาจ
เตรียมสืบทอดอำนาจแนะรัฐธรรมนูญร่างออกมาไม่จำเป็นต้องเป็นสสก็เป็นนายกได้ทันทีเลย
อืม
และจะเป็นข่าวใหญ่แล้วก็จะตีรันฟันแทงแล้วก็จะต้องมีคน ผมคิดว่ามีคนชุมนุม
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้คุณสันติสุขถ้าผมประเมินเนี่ยมีคนชุมนุม
ละเอียดอ่อนนะเรื่องนี้
ละเอียดอ่อนครับเพราะว่าคนเขากลัวเรื่องสืบทอดอำนาจ
ครับ
แต่บอกซะเลยนะว่าท่านนายกสุรยุทธ์นั้นท่านพูดดีมากเลยท่านบอกว่าเอาละไม่เป็นไรพอหมดปีแล้วท่านก็กลับบ้าน <laughs> ท่านไม่สนใจในเรื่องนี้เรื่องรัฐธรรมนูญก็ไปว่ากันเอาเองก็แล้วกันผมคิดว่า
ครับ
คำตอบของท่านนะชัดเจน
อืม
ว่าครบปี
ครับ
นะครับครบปีนี่แต่ท่านไม่ได้บอกว่านับจากวันไหนนะท่านบอกอีกปีเต็มๆเนี่ยนะครับก็คงจะไป
ครับ
จะนับจากวันเมื่อวานนี้หรือจะนับจาก วันที่ทำรัฐประหารคือ19กันยาหรือจะนับจากวันที่ท่านเข้ามาก็คือวันไหนนะครับท่านเข้ามา ก็คือ
หลังรัฐประหารประมาณเดือนสองเดือน
รู้สึกว่าวันที่10ตุลาท่านเข้ามาเป็นนายก
ครับ
เพราะฉะนั้นจะนับจากวันไหนก็ว่ากันนะครับ
ต้องติดตามกันต่อไป
แต่ผมนับให้ทุกวันอยู่แล้วรายการของเรานั่นนะครับก็นับให้ทุกวันว่าจะหมดเมื่อไหร่ตั้งแต่วันรัฐประหาร
อีกเรื่องหนึ่งที่กลายเป็นมติครม.ออกมาแล้วผมได้ยินแล้วงงๆอยากจะขอความรู้อาจารย์ก็คือเรื่องที่มติครม.เขาบอกว่าจะยกเลิกการ barter trade เวลาที่ไปซื้ออาวุธของกองทัพนี่นะฮะมติครม.ยุคทักษิณบอกว่าจะใช้วิธี barter trade ก็คือเอาสินค้าเกษตรไปแลกกับอาวุธ แต่มติครม.ล่าสุดบอกว่ายกเลิกแล้วก็ใช้วิธีซื้อปกติแล้วกันมันมีปัญหาเยอะอะไรเงี้ยตรงนี้จริงๆมันเป็นยังไงอาจารย์
คือในสมัยรัฐบาลทักษิณเนี่ย ผมจำได้ว่าท่านนายกทักษิณเนี่ยท่านบินมาจากต่างประเทศที่ไหนท่านชอบไปต่างประเทศ
ครับ
ท่านก็บอกเกิดไอเดียขึ้นมาละ กลับลงมาก็สั่งเลยว่าจะให้มีโครงการที่มีการแลกเปลี่ยนสินค้า ก็คือเรียกว่า barter
ครับ
คำว่า barter แปลว่าแลกเปลี่ยนสินค้าอันหนึ่งกับสินค้าอีกอันหนึ่งของต่างประเทศเอาสินค้ามาแลกกับสินค้า
ครับ
แล้วก็คุยว่าอันนี้เนี่ยจะประหยัดงบประมาณเพราะว่าเราเอาสินค้าไปแลก
มันก็น่าจะประหยัดนะ
ถ้าคุณดูคร่าวๆก็คงจะว่าประหยัด
ครับ
แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจคำว่า barter ซะก่อน วันนี้คุณถามผมเรื่องเศรษฐศาสตร์เยอะเหลือเกินเมื่อกี้ free lunch วันนี้มาถึง barter trade barter แปลว่าแลกเปลี่ยนสินค้าซึ่งกันและกัน
ครับ
มันเกิดขึ้นในสมัยพระเจ้าเหา
โบราณนู่นแหละ
โบราณหรือ ในก้องสมัยที่คุณเคยดูนั่นนะครับก็คือ ยังไม่มีเงินที่เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน
ครับ
ตกลงสิ่งที่เขาแลกก็คือว่า สมมติว่าผมมีข้าวคุณมีน้ำตาลทราย
ครับ
ผมบอกว่า ข้าว1 กิโลเนี่ยนะครับผมอยากจะแลกกับน้ำตาลทรายสัก2 กิโล
ครับ
คุณยินดีแลกกับผมไหม
อืม
คุณก็บอกอ้าวตกลง
อืม
น้ำตาลทราย2 กิโล
ผมผลิตได้เองเนี่ยน้ำตาลทรายเอาไปแลกข้าวมากิน
แลกกับข้าวเราก็เอามาแลกกัน
ครับ
นะครับผมก็เอาข้าวไปให้คุณคุณก็น้ำตาลทรายมาให้ผม สิ่งที่มีปัญหาก็คือว่าหนึ่งผมต้องเดินเล่ถามว่ามีใครมีน้ำตาลทรายบ้าง เพราะว่าผมไปเจอคนที่มีอย่างอื่นเช่นมีไก่มีหมูแต่ผมต้องการน้ำตาลทรายผมมีข้าว
ครับ
ก็แลกไม่ได้ แต่ผมไปเจอคนมีน้ำตาลทรายแต่มันไม่ต้องการข้าวเขาก็ไม่แลกกับผมอีก
อืม
มันจะต้องเจอคนที่มีน้ำตาลทรายและต้องการข้าวและคนที่มีข้าวต้องการน้ำตาลทราย
ครับ มันต้องตรงกันเป๊ะเลย
มันต้องตรงกันเป๊ะเลย
อืม
แล้วผมถ้าต้องการน้ำตาลทรายขาวคุณมีน้ำตาลทรายแดงก็แลกกันไม่ได้อีก คนละเกรดคนละคุณภาพนะครับมันก็วุ่นวายพอสมควร
ครับ
ยิ่งกว่านั้นถ้าน้ำตาลกับข้าว มันจะง่ายหน่อยเพราะว่ามันแบ่งได้
ครับ
สมมุติว่าคุณบอกว่าคุณมีน้ำตาลเพียงแค่กิโลเดียวผมบอกเฮ้ยอัตราส่วนแรกมันต้อง1กิโลข้าวเท่ากับ2กิโลน้ำตาล
ครับ
คุณมีน้ำตาล1กิโลผมก็อ้าวงั้นผมแบ่งข้าวตัดเหลือครึ่งกิโลไปแลกกับคุณน้ำตาล1 กิโล
มันแบ่งได้ง่ายๆอืม
มันพอแบ่งได้ แต่ถ้าเกิดผมมีหมูคุณมีไก่
ครับ
ไก่หมู1ตัวจะแลกไก่4ตัว
ถ้าตกลงกันว่าอย่างนี้
แล้วผมไปหาพอดีไปเจอกันว่าหมูกับไก่4ตัวก็แลกกันได้
ครับ ครับ
แต่เกิดคุณมีไก่2ตัว
เออ
แล้วผมมีหมูอยู่ตัวหนึ่ง คุณจะเอาหมูผมไปเลี้ยงได้ไง
ผมขอมาครึ่งตัวเลยไหม
ผมก็ต้องฆ่าหมูงั้นเหรอมันก็แลกไม่ได้
เออ
นี่คือตัวอย่างของ barter trade ที่มันมีปัญหาในอดีตต่อไปมนุษย์ก็พัฒนาการขึ้นตั้งแต่สมัยดึกดำบรรพ์ก็พัฒนา
ครับ
ใช้เงินตราใช้เปลือกหอยใช้ทองในที่สุดออกมาเป็นแบงก์เป็นเงินตราเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยนตกลงพอแลกกันด้วย
ครับ ครับ
ผมมีอะไรผมก็ไปขายได้เงินเงินก็ไปแลกต่อ
ครับ เอาเงินมาก่อน ครับ
แลกกับคุณไม่ได้กับแลกคนอื่นมันก็คล่องตัวขึ้น
ครับตกลงว่าปัญหา barter trade ที่พูดเมื่อสักครู่สรุปเป็นประเด็นสั้นๆก็คือ1เรื่องของอัตราส่วนในการแลกมีปัญหาแล้วก็
ครับครับ
2ก็คือเรื่องของต้นทุนในการแสวงหาคนที่จะมาเจอกันพอดีความต้องการตรงกันพอดี2เรื่องใหญ่ๆปัญหา
คราวนี้เอาเรื่องจริงเลยเกิดขึ้นเมื่อสมัยรัฐบาลทักษิณ
ครับ
มีการแลกระหว่างหัวรถจักรรถไฟหัวจักรรถไฟ
หัวจักรรถไฟ
รู้จักใช่ไหมหัวจักรนะครับ
ไอ้ที่คอยลากทั้งขบวนไป
ลากขับทั้งขบวนไป กับลำไย
ครับ
คุณทักษิณบอกว่าเอาลำไยเนี่ยไปแลกหัวจักรรถไฟกันแล้วกันนะครับตกลงจริงๆแล้วหัวจักรรถไฟเนี่ย มันมีคนผลิตนะของซีเมนต์ก็มี นะครับ
ครับซีเมนต์นี่ก็ของ
ของใครล่ะ
เยอรมันหรือเปล่า
เยอรมัน แล้วฝรั่งเศสก็มีอิตาลีก็มีเลือกมีเยอะแยะเลยแล้วก็มีของจีนด้วย
อืม
แต่พวกนั้นมันบอกว่ากูไม่รู้จะเอาลำไยแห้งเขาไม่ เจ้าเดียวคือจีน ที่มีหัว
ตัวเลือกก็เลยตัดหายไปหมดเลยเหลือแต่จีน
ตัวเลือกก็ตัดหายหมดเลยก็เลยเหลือแต่จีนเจ้าเดียว ลำไยอบแห้ง
ครับ
แล้วเสร็จแล้วพอจีนบอกว่าเอาโอเค จะไปแลกกับลำไยอบแห้งจีนก็มีปัญหาต่อไปอีก ผลิตรถจักรบอกผมไม่รู้จะลำไยไปทำไม ผลิตรถจักร รถไฟคุณจะเอาลำไยไปแล้วคุณจะไปทำไม
แจกลำไยเป็นเงินเดือนพนักงาน
ก็ไม่รู้จะลำไยไปทำไมคุณก็บอกช้าก่อน ขอไปหาคนซื้อลำไย แลกกัน
ครับ
หาได้ค่อยตกลงก็หายไปมันก็ไปหาว่าใครว่าจะเอาลำไยไอ้คนจะเอาลำไยบอก เป็นไงเดี๋ยวกลับมาถามก่อน
ลำไยมันมีหลายเกรดนะ
มันมีหลายเกรดอีก
เออ
นะครับอบแห้งหรือลำไยสดมันจะเอายังไงโอ้ทีนี้กลับมาอีกวุ่นวายกันอีกนะครับ
ครับ
ฝ่ายไทยก็เหมือนกันอีก ที่คน การรถไฟแห่งประเทศไทย ไฟมีลำไยไหม
ไม่มี
ไม่มีคุณจะทำไง
ต้องไปรวบรวมซื้อจากเกษตรกรอีก
คุณก็ต้องไปรวบรวม ก็บังเอิญมีการรวบรวมโดยการที่ซื้อลำไย
เป็นโครงการของรัฐ
โครงการของรัฐที่ซื้อลำไยก็หวังจะเอาลำไยนั้นแต่พอไปดูจริงลำไยมีแต่ลมอีกไม่มีอยู่ในโกดังอีก ตกลงนี่แหละครับ แล้วเสร็จแล้ว100กินเท่านั้นสองหัวรถจักรมีคุณภาพหลายอย่างคุณไม่สามารถเลยที่จะเลือกได้คุณต้องไปจีนลูกเดียว มีปัญหาไหม
จำกัดทางเลือก
จำกัดคนจำกัดชนิดแล้วในที่สุดต่างคนต่างเขาเรียกว่า transaction cost ก็คือ